ศาลฎีกาตัดสินนะคะ ให้ธนาคารชดใช้ค่าเสียหายสำหรับใครนะคะที่โดนดูดเงินออกจากในบัญชีนะคะ เรื่องนี้จะเป็นยังไงมาฟังกันนะคะ จากที่ได้อ่านบทความของทนายเกรียงวิทย์นะคะ ก็ได้มีการแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดของการตัดสินของศาลฎีกานะคะ เนื่องจากว่ามีเจ้าทุกข์นะคะ ก็คือโดนดูดเงินจากในบัญชี หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ซึ่งเขาเนี่ยได้ยื่นทำการยื่นฟ้องร้องธนาคารในศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลอุทธรณ์นะคะ ซึ่งศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยยกฟ้องนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้วก็ความพลั้งเผลอของตัวเจ้าของบัญชีเองนะคะ แต่ว่าศาลฎีกาไม่ได้ตัดสินแบบนั้นนะคะ ศาลฎีกาตัดสินสิ้นสุดแล้วเนี่ยก็คือให้ธนาคารเนี่ยทำการชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของบัญชีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอ่อเอ่อศาลเนี่ยนะคะเขาก็มองว่าเอ่อการที่ธนาคารเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะต้องมีความปลอดภัยนะคะในการโอนเงินเนี่ยให้ลูกค้าด้วย ในเมื่อลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนโอนเงินเอง แต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเป็นคนกดโอนเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยก็ต้องร่วมรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยศาลก็เลยตัดสินให้ชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยเอ่อเป็นจำนวน ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินที่เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า เอ่อเป็นประโยชน์กับเจ้าทุกข์นะคะ ถึงถึงว่าแม้ว่าจะได้เงินไม่เต็มจำนวนเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยธนาคารก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหาย รวมทั้งดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อพี่แนนเนี่ยถือว่าศาลเนี่ยมีความเห็นใจเจ้าทุกข์มากเลยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย หลายคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากโดนดูดเงินในบัญชี แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไอ้ปลายสายเนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งมาหลอกกันอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ในการรับสายมิจฉาชีพนะคะ หรือคนที่โทรมาหาเราที่อ้างว่าเป็นสรรพากรนะคะ หรือกรมการค้าภายในอะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ยจะโดนกันเยอะนะคะ โดยเฉพาะพวกแม่พ่อค้าแล้วก็แม่ค้าที่รับคนละครึ่งอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อตัวมิจฉาชีพเองเนี่ยน่าจะมีการได้รับข้อมูลก็คือมีคนวงในเนี่ยขายข้อมูลให้นะคะว่าเอ่อเอ่อคนนี้ชื่อนี้เลขบัตรประชาชนนี้เนี่ยนะคะเอ่อ มีการขายของนะคะ ขายคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยสุ่มโทร พอสุ่มโทรแล้วเนี่ย คนที่รับสายปลายทางเนี่ย เขารับคนละครึ่ง แต่เขาไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องภาษีเลย ก็จะตกใจนะคะ อ่า ก็จะ เอ่อเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันตามที่มิจฉาชีพมันล่อลวงแล้วก็หลอกลวงต่างๆเนี่ย พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันก็ควบคุมโทรศัพท์มือถือเราได้นะคะ ภายในแค่ไม่กี่นาทีนะคะ มันก็โอนเงินออกจากบัญชีเราได้เลย เพราะว่า เอ่อเวลาที่เราโอนเงินจากบัญชีเนี่ย เราจะใช้พินในการยืนยันถูกต้องไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันก็กดยืนยันพินได้เรียบร้อย แล้วตอนที่หน้าจอมันดับเนี่ย เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ว่ามันกำลังทำอะไรกับหน้าจอของเราอยู่ ซึ่ง สิ่งที่ประชาชนนะคะ เราก็ควรจะมีการประชาสัมพันธ์ให้มากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมการค้าภายในเนี่ย หรือสรรพากรเนี่ย จะไม่มีการโทรหา นะคะ ไม่มีการโทรหาประชาชนอย่างเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเข้าข่ายในการเสียภาษีเนี่ย เขาจะมีจดหมายเชิญนะคะ มาให้คุณเนี่ยไปที่กรมสรรพากรหรือกรมการค้าภายในโดยตรงนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยหลายคนน่ะก็จะไม่รู้นะคะ โดยเฉพาะพวกพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย พอโทรมาจากเป็นสรรพากร แล้วก็ข้อมูลน่าเชื่อถือก็คือรู้ว่าเราทำธุรกิจอะไร รู้หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ พวกเนี้ยนะคะ ก็จะเชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่าเออ ก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆนะคะ แล้วเอ่อหน้าตาเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มันให้ดาวน์โหลดเนี่ย ก็เลียนแบบจากคล้ายๆจากของจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็กดไปโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวเลย พอเรากดไปปุ๊บก็คือการกดอนุญาตอุปกรณ์นะคะ ให้มันเนี่ยเข้ามาควบคุมอุปกรณ์ของเราได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยธนาคารที่มันมีการอัปเดตนะคะ ที่ป้องกันการรีโมทหน้าจอแล้วก็กดโอนเงินไปในบัญชีอื่นเนี่ยนะคะ ก็มีธนาคารทหารไทยธนชาต แล้วก็ธนาคารกรุงศรี ส่วนธนาคารอื่นๆเนี่ยจะมีการอัปเดตหรือความปลอดภัย อีกหรือไม่เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังในภายหลังนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีแค่สองธนาคารเท่านั้นที่เอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรนะ ป้องกันนะคะ ในเรื่องของการรีโมทหน้าจอนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการควบคุมหน้าจอจากระยะไกล หรือมีการควบคุมจากโทรศัพท์เครื่องอื่นเนี่ย จะไม่สามารถโอนเงินได้เลยต่อให้รู้รหัสพินก็ตามนะคะ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะคะ ถ้ากรณีที่เอ่อ ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้โหลดโหลดเอ่อกดลิงก์นะคะ ไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันใดๆเลยนะคะ แต่ว่ามีการกดโอนเงินนะคะ จากตัวธนาคารเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ ตรงนี้เนี่ยธนาคารจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าทุกข์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่แค่แบ่งแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ก็อันเนี้ยก็เป็นความรู้คร่าวๆนะคะ ที่ที่เราจะมาบอกแล้วก็ เตือนภัยกัน ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ ไม่ได้ขายของเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะรับเบอร์แปลกนะคะ ควรจะติดตั้ง Who Call เอาไว้ ซึ่ง Who Call เนี่ยมันจะมีการรายงานว่าเบอร์นี้เป็นสแปมนะ เบอร์นี้เป็นมิจฉาชีพนะ เบอร์นี้เป็นแอปเงินกู้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งควรก็จะรับสายสำหรับคนที่รู้จักเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันก็ต้องรับสายอยู่แล้วนะคะ เบอร์ป่งเบอร์แปลกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีใครโทรมาแล้วอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเชื่อเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรที่จะให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน add ไลน์จุดสังเกตง่ายๆนะคะ พวกนี้จะให้กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กด add ไลน์เข้ามาคุย พวกเนี้ยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอย่างตำรวจถ้าสมมุติว่าตำรวจจะมาสืบสวนเราหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะไม่มีให้การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆทั้งนั้นนะคะ ก็แค่จะสืบสวนนะคะ หรือเอ่อพูดคุยเอ่อเบื้องต้นนะคะ หรือมีหมายมาเลยอ่าพวกเนี้ยก็จะเป็นของจริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของปลอม พวกเนี้ยก็จะให้ add ไลน์นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตาม step นะคะ แล้วก็หรือโอนเงินไปให้มันตรวจสอบอะไรประมาณเนี้ย ก็พวกนี้ก็มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็ฝากเตือนภัยกันด้วยนะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคนที่โดนดูดเงินในบัญชีตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรับชดเชยแล้วก็เยียวยาจากตัวธนาคารเนี่ยอย่างน้อยนะคะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกด subscribe ช่องสอนสร้างรายได้ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะต่อไปคลิปต่อไปจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์นะคะ หรือการเตือนภัยต่างๆเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะ